ทำยังไงให้อยู่บ้านแล้วได้ feel นักแข่งอ่ามีขาตั้งให้อีกอันหนึ่ง
ขาตั้งเอาไว้เวลาเราตั้งนะครับ
ใช่ครับ
<laughs> เดี๋ยวไม่เอาครับ
อิคคิวเอาปะ แต่ก็เป็นคนไม่เอาถ่าน
<laughs>
อ่ะไก่ได้เลย
ไข
ขัน
อ๋อ
ไก่บ้านแกไข่อะ
อ๋อเออ
ยังไม่เปิด
<laughs> sorry
สวัสดีครับ
สวัสดีครับอยู่ช่อง อิคคิว
เลบอน
Family Fun
อาทิตย์หน้าเนี่ยอิคคิวกับเลบอนจะแข่งรูบิกแล้วจะไปแข่งแล้วใช่ไหมทำยังไงให้อยู่บ้านแล้วได้
ใช่ครับ
feel นักแข่งหนึ่งเราต้องมีอะไรครับเวลาแข่งขัน
น้องมีรูบิกครับ
อ่ารูบิกก็คือนี่เรามีรูบิกทุกคนต้องมีอยู่แล้ว
ใช่ใช่ใช่
เอาแบบข้ามไปเลยได้ไหมเอาแบบว่า
อ่า
สำคัญกว่านั้นคิวมีอะไรครับ
อ๋อมีผ้ารองครับผ้ารองคือผ้ารองที่จับเวลา
โอเคครับไม่ต้องละ
<laughs>
เข้าเรื่องเลย
อ่ะ
เวลาที่แข่งเนี่ยหรือเวลาที่เราเห็นแบบตาม YouTube เนี่ยก็คือที่แสดงผลไงวันนี้เราจะมารีวิวตัวนี้ครับ
อืม
นี่
โอ้
แท่นโชว์การจับเวลารูบิกนะครับนี
เฮ้ย่
ก็คือเวลาที่เราเล่นเนี่ยมันจะแสดงเวลาขึ้นให้แบบนี้เลยเหมือนที่เราเห็นในเวลาการแข่งขันเดี๋ยวเราจะมาดูกันว่าไอ้เจ้าตัวเนี้ย
มันจะเป็นยังไง
มันใช้ยังไงแล้วมันดีไหมมันน่าซื้อหรือเปล่าเดี๋ยวมาดูกันเดี๋ยวถ้าใครสนใจตัวนี้เนี่ยก็สั่งซื้อได้ที่ร้าน
Candy Speed นะเพื่อนๆก็คือร้านเขานี่มีรูบิกเยอะแยะมากมายใครสนใจไปสั่งซื้อกันได้เดี๋ยวจะแปะลิงก์ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ
อ่า ใช่รวมถึงตัวนี้ด้วยนะครับ
ใช่ครับ
โอเคครับมาดูครับกล่องก็จะเป็นแนวนี้ครับทุกคนนี่นี่ด้านหลังก็จะบอกเลยนะนี่วิธีการติดตั้งในกล่องมีอุปกรณ์อะไรบ้างเห็นไหม
โอเคครับ
มีที่หิ้วด้วยนะ
อ่าก็คือแบบเวลาแบบเอาไปไหนมาไหน
ใช่เรามาเปิดกัน
ปึ๊บอุ้ย
อ่าในกล่องมีอะไรบ้าง
อันนี้จะเป็นที่แสดงผลนะครับจะเป็น
ใช่น้ำหนักโอเคนะไม่หนักไม่เบากำลังดีนะครับนี่
ไม่ได้หนักไม่เบา ความกว้างยาวมาตรฐาน
ก็จะมีสายให้สองเส้นนะ
ใช่ครับ
เส้นนี้น่าจะเป็นสายที่ต่อเข้าจอเข้าจอคอมพิวเตอร์นะเพราะว่ามี ยู เอส บี แล้วก็มีตัวเสียบเครื่องจับเวลานะ
อ๋อ
ส่วนตัวนี้ถ้าเป็นแจ็คแบบนี้คือเราจะรู้อยู่แล้วว่าเอาไว้เสียบใส่กับเครื่องจับเวลารูบิกกับหน้าจอเชื่อมต่อกัน
แจ็ค แล้วก็จะมีน่าน่าจะมีขาตั้ง
มีขาตั้งให้อีกอันนึง
ขาตั้งเอาไว้เวลาเราตั้งนะครับ
ใช่ครับ <laughs> โอเคแล้วก็มีตัวนี้
ไขควง
อ่าเหมือนไขควงรูบิกนั่นแหละ
ใช่
ในกล่องมีแค่นี้เองนะฮะอ่าเรามาลองดูซิว่าหน้าจอมันใช้ยังไงมั่ง อ๋อต้อง
ต้องใส่ฐานด้วยครับ
ต้องใส่ถ่านนะเดี๋ยวเปิดก่อนใช้ถ่านสี่ก้อนนะ อีคิวเอาปะ
โอเคครับ ไม่เอาครับ
แต่ก็เป็นคนไม่เอาถ่าน
<laughs>
ใช้ถ่าน สอง เอ สี่ก้อนนะ หนึ่งจุดห้า โวลต์
อ่าเฮ้ยเดี๋ยวผมใส่มันเสียงฟินมากครับทุกคน
ตรงตูดแบนๆเนี่ยคือใส่ตรงมีสปริงนะ
ตรงเรียบๆใส่ตรงที่มันเป็นสปริงเด้งออกมานะครับ
อ่ามันจะมีขั้วลบอยู่นะครับอ่าแล้วก็ปิดนะครับอ่ะไก่ได้เลย
ไข่
ขัน ไก่บ้านแกไข่อะ
อ๋อเออ
จะมีขาตั้งเนี่ยเหมือนไม้กอล์ฟเนี่ย ก็คือตรงนี้ถ้าดูก็คือเราหมุนตรงนี้นะครับนี่หมุนตรงนี้เพื่อยืดอันนี้ขึ้นมา
เพื่อ
อ่าแล้วก็หนีบกับโต๊ะเนี่ยมันไว้หนีบกับโต๊ะ
อ๋ออย่างนี้นี่เองแม่นแม่นมากเพราะแค่นี้
แน่นสิไม่งั้นมันก็หลุดสิทำนั้นทำให้ดีไปเลยนะครับ
ครับ
ไม่งั้นเราจะติดนิสัยครับ เป็นไงสอนออก
โคตรเผาอ่ะทุกคนโคตรเผาอ่ะ
ไม่ได้เผาสอน
อันนี้อันนี้
สอนออกกล้องครับเนี่ยด้านล่างจะมีอยู่สามจุดนะครับตรงนี้เป็นปุ่มเปิดปิดอ่าปุ่มเปิดปิดแล้วตรงนี้เป็นรูกลมๆนี่ก็คือเสียบสายเพื่อเชื่อมต่อกับตัวจับเวลา
หนัก อ่า เสียบสาย ไทซี
ไม่ไม่ใช่ตัว Type C ไม่มี
<laughs> อุ้ย
ส่วนตัว ยู เอส บี อันนี้เอาไว้เสียบเข้าคอมเนาะ
เออนั่นแหละ ใช่ครับ
โอเคเวลาเปิดปุ่มปุ๊บ
โอ้มีเลขขึ้นมา
นี่มีเวลาขึ้นแบบนี้เรามาลองเชื่อมต่อกันดูครับ
โอเคครับ
เนี่ยจะเป็นสาย ที่มีหัวกลมๆแบบนี้นะครับ อย่างแรกเลยเราก็เสียบเข้าเครื่องจับเวลารูบิก แล้วก็เสียบอันนี้เข้าไป
ปึ๊บ
ปึ๊บ เราเสียบกับที่จับเวลาไอ้ที่ลองแตะที่จับเวลาดู
แต่นะครับปึ๊บ
อ่า
ปล่อยเข้ามาแล้ว
ว้าว โอเคหยุด
เฮ้ยมีข้างหลังด้วย
อ่าก็คือข้อดีก็คือปกติคนดูจะเห็นตรงนี้ใช่ไหม
ใช่ครับ
เราก็สามารถดูด้านหลังได้ด้วยนะนะมันก็จะเห็นตรงนี้นะ
เฮ้ย
ก็คือคนที่แบบนั่งเล่นอยู่เนี่ยก็สามารถดูเวลาของตัวเองได้จากตรงนี้หรือไม่ก็ตรงที่จับเวลาเนาะ
อ่าใช่ ใช่ครับ
อ่าโอเคครับ อ่าเรามาลองดูนะความเสถียรของมันอ่าที่หน้าจอเป็นแบบนี้อ่าอันนี้ก็ศูนย์ศูนย์นะโอเคลองดูครับ
กดครับ ไป ก็หยุดจึ๊บ
อ่าเห็นไหมเลขก็ตรงกันเด๊ะอ่าเรามาลองมาตั้งดูนะอ่าวิธีทำก็คือไม่ว่าเราจะไปใส่กับโต๊ะตัวไหนก็ทำได้นะเพราะว่าตัวเนี้ยมันสามารถหมุนอ่า อ่าโอเคครับพอครับแล้วก็ยืดขาขึ้น เนี่ยอ้ามันออกอ่าแล้วก็มาเสียบตรงโต๊ะอ่าหมุนให้แน่นครับ
อ๋อ นี่ได้แล้ว
อ่าอ่าลองแตะสิอ่า feel นักแข่งไหมอ่าลองดูสิ
โคตรฟิลครับ
อ่าโค้ด feel ได้ feel ไหม
นี่
อ่า
แล้วก็เล่นครับเนี่ยครับสถิติโลก
โอเคครับโอเคเดี๋ยวพ่อจะให้น้องอิคคิวเนี่ยลองจับเวลาดูนะ
อ๋อครับ โอเคครับ
สมมุติอยู่ในการแข่งขันครับโอเคครับคนที่เตรียมรูบิกมาปุ๊บเขาก็จะเอาใส่ใส่นี่มาปุ๊บ อ่าเขาจะใส่อย่างนี้ปุ๊บแล้วเขาจะมีฝาครอบ
เฮ้ยตื่นเต้นอ่ะขนาดอยู่บ้านยังตื่นเต้นเลย
อ่าแล้วสักพักเนี่ย
<laughs> ทำเป็นจดสถิติ
พร้อมครับ จะมีเวลาให้ดูสิบห้าวินาทีนะครับ
ใช่ครับ นี่กดดันเวลาช้าเลยเนี่ย โอ้โห
กล้องมาถ่ายเวลาอ่านักแข่งเขาจะชอบถ่ายเวลานะ
อ่าใช่
อ่าแล้วคนนี้ก็จด โอเค เก้าจุดสามสี่ ครับโอเคครับนี่ครับได้ feel นักแข่งเลยไหม
เขาได้ทุกคนขนาดเขาอยู่บ้านยังตื่นเต้นนะครับ
อ่า โอเคครับแล้วเขาก็ไปสแคมมาใหม่
กลางเนี่ย
โอเคครับเพิ่งโดนประตูหนีบมาครับ
ใช่ครับ
โอเคครับเขาจะขอจับเวลาครับอันนี้รอบที่สองครับ เขาจะแข่งทั้งหมดห้ารอบเนาะ จะเอารอบที่แย่ที่สุดกับดีที่สุดออกนะแล้วสามรอบมาเฉลี่ยเวลาครับไป
ดีสุดออก
ดูครับแค่นี้ยังกดดันนะถ้าไปแข่งจริงจะขนาดไหนครับ
อะไรวะเนี่ย
ยังไม่เปิด
<laughs> Sorry
อ๋อ แปดจุดหนึ่งหก ครับ
ขนาด
มาดูว่า สองคูณสองเขาได้เวลาเฉลี่ยเท่าไหร่นะครับ
อยู่บ้านยังตื่นเต้นเลยอ่ะ เดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้ผมบาดเจ็บอยู่
นี่ครับเจ็บนิ้วครับเป็นข้ออ้างครับ คนจับเวลาครับ
เหมือนเขารู้อะว่าสแคมยังไงก็มันยาก
ผมสแคมจนเซียนเสียตังค์บ่อย
เอาเฮ้ย เห็นไหม ดูแปลกๆเฮ้ยคุณคุณบิดมุมผมอ่ะ
ไม่ได้บิด
เฮ้ย คุณคุณบิดมุมผมอ่ะ
ไม่ได้บิดบิดตรงไหนอะ
เนี่ยทุกคนดูดิเนี่ยเขาบิดมุมผมเนี่ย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 
โอเคเอาใหม่เอาใหม่ครับ
ในของคุณเนี่ยฮะ
โอเคครับ โอเคครับรอบสามเอาใหม่ครับรอบเมื่อกี้ฟาวครับกรรมการบิดมุม
ดี เอฟ ดี เอฟ
โอเคครับ โอเคครับรอบที่สามมาดูครับสองคูณสอง
อืม
โอเคครับ เก้าจุดหนึ่งสี่ ครับ โอเคครับเวลานี่ยังไม่ดีเท่าไหร่นะหรือว่าปกติเฉลี่ยเท่าไหร่
เจ็ดเจ็ดวิปกติเฉลี่ยเจ็ดวิ
เฉลี่ย จริงเหรอไม่เห็นแตะเจ็ดสักที
ผมเจ็บมือ
อ๋อโอเค
ตื่นเต้นเนี่ยทุกคนกับเครื่องจับเวลาใหม่
นี่ครับ reset ด้วยครับ อุ้ย เจ็ดจุดสี่สาม ครับ
เริ่มดีครับ
แต่อย่าลืมนะดีรอบเดียวไม่ได้นะเพราะรอบเพราะรอบที่ดีที่สุดเขาตัดทิ้งนะฮะ
เดี๋ยวเอา เดี๋ยวตัดเวลาเก้าวินั้นออกเลย
เก้าวิสองอันจะตัดออกได้ไงล่ะ
ก็ตัดออกอันหนึ่ง
ขออันหนึ่งนะ
เดี๋ยวเราเอารอบต่อไปขอแบบต่ำกว่าเจ็ด ต่ำกว่าได้ไหมเนี่ยรอบนี้
reset ด้วย ผมหักคะแนนคุณได้นะ
<laughs> ขำว่าขำมุกกับป๋าเฮ้ยเนี่ยดูดิเก็บชั้นหนึ่งช้าเลยเนี่ย
ขำแล้วมันเรื่องจริง ต้องมีสมาธิครับ
โอ้โหได้สูตรโชคร้ายเลยเนี่ย
โอเค เก้าจุดหกเก้า ครับ
เวลาเฉลี่ยประมาณแปดเก้าได้เลย
โอเคครับอันนี้คือเราจับเล่นๆนะเดี๋ยวพ่อจะทำคลิปที่
ใช่
อิคคิว จับเวลาจริงจังให้นะ
ใช่ครับ
เพราะนั้นเราจะตัด เก้าจุดสามสี่ ออกเอ้ย เก้าจุดหกเก้า เมื่อกี้โดนตัดทิ้ง
อืม
แล้วเร็วสุดคือ เจ็ดจุดสี่สาม โดนตัดทิ้ง
อ่ะ
โอ้โหเฉลี่ยน่าจะเก้าวิครับ
เหลือ เก้าวิ
เวลาเฉลี่ยคือ แปดจุดแปดแปด นะครับ ต้องไปลุ้นว่าเขาจะเข้ารอบไหมนะครับ โอเคครับ
ก็ไม่ได้แย่
อ่าไม่ได้แย่นะ โอเคครับ อันนี้ก็คือที่จับเวลารูบิกของเรานะครับ อ่า
โคตรสนุกครับ
บอกเลยว่าถ้าใครต้องการ feel นักแข่งนะ ต้องจัดนะตัวนี้เนาะ
ใช่ครับ
อ่า มันเป็นอะไรที่สนุกมากแล้วพอมีตัวนี้อยู่ที่บ้านเนี่ยมันทำให้เราได้ฝึกในการจับเวลาเหมือนเราแข่งจริงเลยเนาะ
ใช่ อือหือ
โอเคครับผมสำหรับตัวนี้เนี่ยเท่าที่พ่อกอล์ฟดูพ่อกอล์ฟจับเนี่ยวัสดุดีมากนะก็คือพลาสติกค่อนข้างแข็งแรง
ใช่ พลาสติกไม่ได้แย่ไม่ได้อะไรเลยครับไม่ได้กองแก๊งเลยมาถึงช่วงคำถามของคลิปนี้แล้วนะครับ
อ่า อิคคิวมีเวลาเฉลี่ยที่ดีที่สุดกี่วินาทีเมื่อกี้แล้วก็เวลาที่แย่ที่สุดกี่วินาทีเนาะ
ใช่ครับ
อ่าโอเคก็ตอบมาแล้วกันนะครับ
อ่าโอเคถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกด
ไลค์
กด
ติดตาม
อ่าให้กับช่อง ikq lebron Family Fun ด้วยนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนสวัสดีครับ
อ่า บ๊ายบาย